Riding high when I was king, I played it hard and walk away, want me there, leave me on
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike นะครับวันนี้ผมขอนำเสนอเจ้าทีเด็ดนะครับสาย touring เลยนะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะลองขี่นะครับหรือใครมองว่า ทัวริ่ง 650 เอื้อมไม่ถึงนะครับคันนี้เลยผมจัดให้ราคาสุดคุ้มนะครับราคา 89,000 บาท 650 ซีซีนะครับนั่นก็คือทัวริ่งจากค่าย CFMOTO 650 นะครับ MT Touring นะครับอย่ามองว่ามันเป็นรถจีนนะครับเพราะผมจะบอกว่าศักยภาพกับเครื่องยนต์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรถที่คุ้มค่ากับราคานะครับราคาออกป้ายแดง 200,000 นิดๆนะครับวันนี้ผมขายให้ถูกกว่า 50% นะครับเอาไปลองขี่กันดูถ้าได้ลองแล้วคุณจะติดใจเพราะเครื่องยนต์นะครับหรือ feeling การขี่ใกล้เคียงกับรถค่ายญี่ปุ่นค่ายดังกันเลยทีเดียวครับมาชมความคุ้มค่ากับเจ้าคันนี้กันครับรถคันนี้มาด้วยกับสีดำนะครับเป็นรถปี 2019.20 นะครับเจ้าของเก่าใช้แล้วดูแลดีมากที่ขายรถไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับได้ turn กับเจ้า Suzuki V-Strom ไปนั่นเองนะครับเพราะเขาเริ่มไปกัน2คนสามีภรรยาสัมภาระมากขึ้นอยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นใส่สัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่คันนี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากขายแต่เขาจอดไว้แล้วไม่มีใครขี่กลัวรถมันจะโทรมไปมากกว่านี้เรามาซูมดูความสวยงามความงดงามของเจ้า CFMOTO 650 คันนี้กันครับเริ่มต้นด้วยที่ไฟหน้านะครับสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับเจ้าของอยู่เขาใหญ่แต่รอยแมลงแทบไม่มีเลยนะครับบ่งบอกถึงว่าเขาเป็นคนใช้รถที่รักษามาก มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์1คู่มีกาดแฮนด์มาให้จากศูนย์นะครับยางหน้าลูกค้าก็ยังเลือกใช้ยางอย่างดีนั่นก็คือ Bridgestone battlax S21 นะครับเพิ่งเปลี่ยนดอกเต็มๆแน่นๆยางอย่างเดียวก็หมื่นต้นๆแล้วนะครับมาพร้อมกับ crash bar นะครับเต็มลำแน่นหนาแข็งแรงนะครับพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับจานเบรกเต็มๆนะครับไมล์คันนี้เป็นรถทัวริงที่ไม่ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยครับมาดูทางด้านซ้ายในส่วนของแผงเครื่องนะครับไร้ริ้วรอยนะครับถ้ามองเครื่องแล้วจะเห็นเลยว่าคล้ายกับทัวริงค่ายดังเลยนั่นเองนะครับที่เป็นยอดนิยมของค่ายญี่ปุ่นค่ายหนึ่งนะครับมาพร้อมกับตัว ปี๊บนี้นะครับ ปี๊บนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นปี๊บแท้ศูนย์แน่นหนาแข็งแรงทนทานนะครับใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยทีเดียวครับ ค่ายนี้นะครับในมือเบรกและมือคลัตช์นะครับก็ให้เป็นของแต่งมาจากศูนย์เป็นของ CFMOTO มาเลยนะครับแล้วก็ตัวโช้คนี่นะครับสามารถปรับค่าความนุ่มนวลความหนืดได้นะครับทั้งหน้าและหลังผมเลยบอกว่าในกับราคานี้คุ้มสุดคุ้มมีกุญแจให้2ดอก book service ครบนะครับซื้อรถใหม่ป้ายแดงได้ยังไงซื้อคันนี้ได้อย่างนั้นใหม่กว่านี้ผมยืนยันคำเดิมว่าต้องศูนย์ป้ายแดงเท่านั้นครับ ซูมดูรายละเอียดคลิปเดียวที่ร้านผมดูจบทั้งคันคุณตัดสินใจได้เลยว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับริ้วรอยไม่มีทั้งซ้ายและขวาสวยใส fairing นี่ใสกริบนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็น fairing เดิมโรงงานทั้งคัน 100% เลยนะครับคันนี้ crash bar ก็ไร้ริ้วรอยนะครับมีไฟสปอตไลท์พร้อมใช้งานมาให้1คู่นะครับแล้วจุดเด่นเลยนะครับคันนี้เจ้าของเก่าใช้ของดีทั้งคันนะครับโซ่ก็จะเป็นโซ่ของ RK นะครับ โซ่ดำ RK คุ้มมากเพราะว่าเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับใครได้คันนี้ไปเติมน้ำมันและขี่ได้เลยนะครับ เรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับเลขไมล์คันนี้เพียง 29,745 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดูไม่เยอะแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเป็นรถทัวริ่งวิ่งปีละไม่ถึงหมื่นโลนะครับและที่สำคัญถ้ารถวิ่งไม่ดีเจ้าของไม่วิ่งได้ ถึงเลขไมล์เกือบเกือบ 30,000 หรอกครับแต่ที่สำคัญสภาพเครื่องผมยืนยันว่ารถไมล์หมื่นโลบางคันต้องอายแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ เสียงนิ่งเงียบมากนะครับถ้าหลายๆคนฟังเสียงเครื่องแล้วจะนึกถึงทัวริงค่ายดังเลยนะครับ เครื่องบล็อกนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ feeling ในการขับขี่นะครับต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลยทีเดียวกับทัวริงค่ายดังนะครับค่ายญี่ปุ่นนะครับแล้วมาพร้อมกับในส่วนของโช้คหน้าหลังนะครับสามารถปรับค่าความนิ่มนวลได้ด้วยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับมากับ crash bar สปอตไลท์ช่างครบครันเดี๋ยวผมขี่ให้ดูนะครับ น้ำหนักเบาขี่ง่ายนะครับขี่สบายนะครับถ้าใครมองหารถเริ่มต้นคันหนึ่งอยากทดลองนะครับที่ใช้เงินไม่เยอะนะครับ ผมใบ้ให้คันนี้นะครับถูกกว่าป้ายแดง เกิน 50% นะครับราคาต่ำกว่าแสนแน่นอนครับ เสียงเกียร์อย่างนิ่มนวลเลยครับคันนี้ เจ้าทัวริ่งคันนี้นะครับผมต้องบอกว่ามาพร้อมกับระบบที่ดีมากนะครับมี ABS มาให้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วผมจะให้เข้ามาดูในส่วนของในการขับขี่นะครับคันนี้มีไฟฉุกเฉินนะครับไฟผ่าหมากมาให้นะครับแล้วก็ยังมีโหมดมาให้เลือกเช่นกันนะครับก็คือโหมดทัวริงนะครับแล้วก็ โหมดสปอร์ตมีไฟบอกเกียร์ให้ด้วยคุ้มมากครับคุ้มสุดคุ้มเลยคันนี้ ในส่วนของระบบไฟนะครับระบบไฟก็ติดครบสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือนะครับแล้วก็จะเป็นเบรกเท้านะครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟเลี้ยวขวานะครับไฟฉุกเฉินนะครับใช้ได้ครบเติมน้ำมันขี่ออกเที่ยวได้เลยครับคันนี้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว